นี่เห็นวัตถุดิบแบบนี้ คิดว่าเมนูอะไรคะ
แกงกะหรี่ญี่ปุ่นไง
เสียงดัง แกงกะหรี่เนื้อญี่ปุ่น ก็มีเนื้อวัวค่ะ หอมใหญ่ แอปเปิ้ล ขิง อะไรอะแครอท
อร่อย
มันฝรั่ง แล้วก็นี่เลย
ทีเด็ด
<laughs> ก้อนแกงกะหรี่ค่ะ โรยเกลือนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมัน เมื่อน้ำมันร้อนแล้วก็ใส่เนื้อลงไปเลยค่ะ ใส่หอมหัวใหญ่ลงไป ใส่พริกไทยนิดหน่อยนะคะ
อืม
ใส่ขิงลงไปเลย
อืม โอเค
แล้วก็ใส่แอปเปิลลงไปค่ะ
ผมใส่แอปเปิ้ล เรียบร้อย เดี๋ยวราดโชยุ
ปรุงรสด้วยโชยุค่ะ
แล้วก็ทีนี้ก็เติมน้ำลงไป
เติมน้ำเปล่าให้ท่วมเนื้อเลยค่ะ ก็กวนกวน ต่อไปก็ใส่มันฝรั่งกับแครอทค่ะ แล้วก็ปิดฝาเหรอ
ครับ
ปิดฝาไว้นะคะ แล้วก็ปลื้มจะ ตั้งไว้บนเตาด้วยไฟอ่อนๆประมาณ1ชั่วโมงค่ะ เมื่อครบ1ชั่วโมง ปลื้มก็จะเอาขิงแล้วก็แอปเปิลแดงออกนะคะ
เรามาเก็บ ผลแอปเปิลกัน
ต่อไปค่ะ เราก็ใส่ ก้อนแกงกะหรี่ญี่ปุ่นลงไปเลยค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้แกงกะหรี่ญี่ปุ่นที่อร่อยแล้วค่ะ แนะนำนะคะ ทานคู่กับขิงดองอร่อยมากๆค่ะ